โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี เสนอ รู้เท่าทัน ป้องกันได้ ตรวจพบรักษาไว ปลอดภัยจากมะเร็ง ตอน วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก หรือ HPV Vaccine วัคซีน HPV คืออะไร วัคซีน HPV หรือที่เรียกกันว่า วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก คือ วัคซีนที่ใช้ฉีดเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV หรือ Human Papilloma Virus ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดมะเร็งปากมดลูก เพราะทำให้เซลล์ปากมดลูกอักเสบเรื้อรัง และสามารถพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็งได้ เชื้อไวรัส HPV คืออะไร HPV หรือ Human Papilloma Virus เป็นเชื้อไวรัสที่มีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน สามารถแพร่กระจายได้จากการสัมผัสเชื้อโดยตรง หรือการมีเพศสัมพันธ์ โดยสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูกได้นั้น ที่พบบ่อยคือสายพันธุ์ 16 และ 18 ซึ่งเป็นต้นเหตุของมะเร็งปากมดลูก สายพันธุ์ 6 และ 11 คือสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคหูดหงอนไก่ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆ ยังสามารถทำให้เกิดโรคได้ ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง ดังนี้ ผู้หญิงก่อให้เกิดมะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากช่องคลอด มะเร็งช่องปาก มะเร็งทวารหนัก หูดที่อวัยวะเพศ ผู้ชายก่อให้เกิดมะเร็งองคชาต มะเร็งช่องปากและหลอดคอ มะเร็งทวารหนัก หูดที่อวัยวะเพศ วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกมีกี่ชนิด 1. ชนิดป้องกันได้ 2 สายพันธุ์ หญิงไทยอายุ 11-20 ปี ฉีดฟรี สามารถป้องกันเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ 16 และ 18 ที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูก 2. ชนิดป้องกันได้ 4 สายพันธุ์ สามารถป้องกันเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ 6 และ 11 ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่ และสายพันธุ์ 16 และ 18 ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก 3. ชนิดป้องกันได้ 9 สายพันธุ์ สามารถป้องกันเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ที่ 6 11 16 18 31 33 45 52 และ 58 ที่เป็นสาเหตุก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก มะเร็งทวารหนัก มะเร็งช่องปากและคอ และหูดหงอนไก่
ใครบ้างที่ควรฉีดวัคซีน HPV ควรฉีดในผู้หญิงอายุตั้งแต่ 9 ถึง 26 ปี หรืออาจขยายระยะเวลาได้ถึง 45 ปี ในผู้ชายก็ทำนองเดียวกัน เพราะเป็นวัยที่ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุด และเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของวัคซีน HPV ควรได้รับวัคซีนในวัยที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน เพื่อให้ได้รับประสิทธิภาพจากวัคซีนสูงสุด วัคซีน HPV ฉีดอย่างไร อายุน้อยกว่า 15 ปี ฉีด 2 เข็ม อายุมากกว่า 15 ปี ฉีด 3 เข็ม แนะนำฉีดให้ครบ จึงจะได้รับภูมิคุ้มกันอย่างเต็มที่ ผู้ชายฉีดวัคซีน HPV ได้ไหม เป็นที่ยอมรับแล้วว่า เชื้อไวรัส HPV เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูก หูดหงอนไก่ มะเร็งทวารหนัก และมะเร็งในช่องปากและคอได้ ซึ่งสามารถรับเชื้อไวรัสได้จากการสัมผัส การมีเพศสัมพันธ์ และการมีเพศสัมพันธ์ด้วยปาก การฉีดวัคซีนป้องกัน HPV จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเหล่านี้ได้มาก ที่สำคัญ ผู้ชายที่ฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ยังป้องกันการเป็นพาหะเชื้อไวรัส HPV ต่อผู้หญิงได้อีกด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ควรฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ด้วยกันทั้งนั้น อายุเยอะ แต่งงานแล้ว ฉีดได้หรือไม่ ผู้หญิงอายุเกิน 30 ปี ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หรือไม่ว่าจะวัยไหน สถานะใด ก็สามารถฉีดวัคซีน HPV ได้ เพื่อป้องกันเชื้อ HPV สายพันธุ์ที่ไม่เคยติดได้เช่นกัน ใครไม่ควรฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก ผู้ที่มีเงื่อนไขตรงกับข้อดังต่อไปนี้ ควรปรึกษาแพทย์ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการรับวัคซีนอย่างละเอียดเสียก่อน หญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่มีประวัติแพ้วัคซีน ผู้ที่มีภาวะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่ไวต่อสารประกอบในวัคซีน ก่อนฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษ เพียงพักผ่อนให้เพียงพอ และแจ้งโรคประจำตัวที่มีกับแพทย์ก่อนรับบริการเท่านั้น อาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีน โดยทั่วไปแล้ว มักไม่ค่อยพบอาการข้างเคียงที่รุนแรง อาจมีอาการเล็กน้อย อาการที่พบบ่อย เช่น มีอาการปวด บวม บริเวณที่ฉีดวัคซีน บางรายอาจมีไข้ ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อ่อนเพลีย หรือปวดกล้ามเนื้อ การปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่า วัคซีนมะเร็งปากมดลูก ช่วยป้องกันโอกาสเกิดโรคมะเร็งได้ 70% ควรต้องใช้ถุงยางอนามัยในการมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง งดการใช้สิ่งของร่วมกัน เช่น กางเกงใน ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ให้สะอาดอยู่เสมอ หลีกเลี่ยงการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ เพราะจะทำให้ภูมิคุ้มกันลดต่ำลง ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี มีบริการสำหรับผู้ที่สนใจฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก ชนิด 4 และ 9 สายพันธุ์